ไปดีพี่น้องปองปายวันสุขสุขคน
สวัสดีทุกคนเนาะ
มื้อนี้
มื้อนี้ได้อาหารดีๆเนาะ
กินแกงเห็ดละโงก เออ
มื้อนี้ถือว่าชาวเพชรไร่เฮา
สัตว์ป่า
ก็ ได้อาหารดีๆมา
อาหารป่า
สัตว์ป่าเลยนี่
ให้ส้มเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสัตว์ป่าพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องเอาลงมือเลย
แกงเห็ดละโงกมามาพี่น้องมากินน้ำกันมามามา
สั่นแหละเอาลงมือสั่นมา
กินแบบบ้านๆนี่แหละ
กินอยู่เที่ยงไงเที่ยงหน้าคือเก่าพอกันคือเก่า
แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บๆเลยมามาพี่น้องมา โอ้ขากไรขากไรพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดละโงกบ้านเฮาเนาะ
เขาก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อนโอ้ยลวกปากอีก
ขากไรขากไร
ข้าวหอนแกงนัวแล้วครับว่า
สดๆหอนๆพี่น้องเอ้ย
ครับครับครับ
ขากไรขากไรขากไร มาพี่น้องมา กินน้ำกัน แกงเห็ดละโงกเก็บมามื้อนึงพี่น้องเอ้ย ไปเก็บน้ำหัวหน้าเพิ่น
ขนาดเราเฮ็ดปีนี้เนาะ
โอ้ขากไรขากไรเห็ดไปนี่ออกขากออกแน่พี่น้องเอ้ย มามากินน้ำกันมามา
จำเจ้าปลาแดกอีก
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เรื่องหน้าก็ปลุกบ่แล้วดอกฝนตกหลาย ปลุกแต่ปีกายปีนี้ยังบ่ทันแล้ว
ฝนฟ้าอากาศตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
คนต้องทำตลอด
กินอยู่กลางป่ากลางดงจังว่าไก่ป่าขันอยู่ทั้งขาทั้งแอว
โอ้คักเว้ย คักไรคักไรพี่น้องคักไรคักไร
อืม โอ้
เขาทายขนาดเนาะ
ผู้แกงกับจุ้นยอดนะ
คักไรคักไร
ฝีมือเนี่ยขนาดว่าผู้แกงว่า โอ้ไม่ใหญ่เด้อผู้แกงคักคักคัก ฝีมือนี่จุดยอดเลยไม่ใหญ่ผู้เฮ็ดนี่
ข้าวเหนียวแกงห่อนโอ้ยเบิดเท่านั้น
โอ้คักหลายคักหลาย ไม่ใหญ่เฮ็ดคักเด้อไม่ใหญ่เด้อ คักคักคัก จังว่าน้องไป
มื้อแรงอย่ามาจะพุ่งไว้เนาะ
มาพี่น้องมามามา
อืม
แซ่บไปพี่น้องแซ่บไป
อืม อืม
ดำน้ำเขาติดมือขนาด
โอ้
เฮ็ดแต่งูออกนี่ปีหนึงออกสองเทื่อ
อืม
บางปีก็เทื่อเดียว
อืม เด้อแม่ใหญ่นี่โอ้เพิ่นแก้คักเด้อแม่ใหญ่เด้อ
อืม
โอ้ฝีมือนี่สุดยอดแกงอาชีพบ้านเฮานี่โอ้เพิ่นเฮ็ดคักคักของเพิ่นเด้ๆแม่ใหญ่บ่ย่างอยู่
ก็จะได้กินแล้วพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องไอ้ทุกคนไม่
อืม
บ่ง่ายแล้วพี่น้องเลย
ง่ายอย่างนี้
โอ้คักคักแม่ใหญ่เฮ็ดนี่คักหลาย
อันนี้ไปเก็บ ด้วยสิ่งใหม่และมือเลยพี่น้องเออ
อืม
เก็บมามันมาเลยแม่มันมาเลยพี่น้องเออ
อืม
มาพี่น้องกินน้ำกันเลย ซาเฟซบุ๊กเฮา
โอ้ยแกงกันนัวเนาะแซ่บเนาะ
คักคักคักแม่ใหญ่เฮ็ดนี่โอ้
ข้างในน้อยจัดเนาะ
เอาพี่น้องมา กินข้าวโมโลด
นี่แหละมันจะคักมาพี่น้องเนาะ อัดเขาเลย
โอ้ครับ
คักหลายเนาะ
โอ้เสียแต่ว่าบ้านเฮามันอยากใกล้อ่านใกล้โค้งเนี่ยเนาะเหล่าขาวบ่ค่อยมีปานใดโอ้แต่ว่ามีเหล่าขาวใส่จังหน่อยเนาะ
สุดยอดแล้วบ้าน อ๋อแม่นแล้ว
เสียงหน้าบ่มี
คักๆไปอีก
จักบวกยังไงหนึ่งเนาะ
จะบวกจะได้จะคอยกินนะ บ้านหน้าภาพเพิ่นเนาะทีเนาะ โอ้
คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีพี่น้อง
แบบเจ้าเลยเนาะ
มันก็มาคักโคตรเนาะ
คักหลายคักนี้
หมดปิดมื้อนี้ก็คักหลายพี่น้อง
ไปเก็บเห็ดตั้งแต่บ่าย 2 โมงคือ
ส่วน
เนี่ยไปเก็บ
หาอยากได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดละโงกกันเลย
โอ้โซสิได้ก็บ่ง่ายคือว่าเนาะ
นอนหน้าเลี้ยงไก่ มีแต่ใส่โสด ถึงให้ดูเห็นหน้าเฮ็ด3คน ปีกายก็บ่ได้เขาน้ำท่วมปีนี้พัดแห้งแล้ง เจอ8 2คนพี่น้องเอ้ยจะได้ ป่านขั้นใช้หน้าบักยกจนวิน
มันแรงคนเนาะ
ผมแรงเนี่ย
เห็นหน้าลำบากเนาะพี่น้อง
โอ้ย8 2คนนี่เสียไปเบิดทั้งไหนทั้งหน้า
บ่อำนวยความสะดวกให้มันลดมาละเด้เนาะ
ปีกายเนาะ ปีนี้วันที่เด้ออาจารย์เด้อ ปีนี้วันที่มีโอกาสว่าน้ำสิบ่ตัว บ้านมันบ่มีอยู่น้ำสิบ่ตัวปานใด
ตามโบราณว่า8 2คนนี่ห้วยบ่แรงก็ถ่วมมาว่าซั่นไหน
8 2คน
อาจารย์ก็ไปมากันฝนตกน้ำมันถ่วม
แต่แค่ในก็คนสองใจเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ทั้งอาจารย์นี่พ่อไปเก็บเฮ็ดบ่นี่บ่ บ่อาจารย์ พ่อไปเก็บบ่นี่เนาะโอ้ยบ้านเฮากับพ่อมซาพ่อมดื้อ3 ปีผ่านมานี่ทั้งอาจารย์เฮาโอ้ขนาดไหน
บ่เดินจะขายบ่แล้ว
บ่อื่นจะว่าค้าว่าขายทั้งบ้านเฮาโอ้คือว่าเนี่ยกอดอน
ไปมา
ตามสิฮู้สิเห็นตามสิไปสิมาก็บ่ง่ายขามน้ำน้อยบ้าง เพราะว่ามันโอ้อยู่กออยู่ร้อนก็ยังยากแน่พี่น้องเอ้ย
อย่างนี้ก็เฮือจะขี้ก็บ่มี
แม่ทั้งอาจารย์เพิ่นมาแล้ว โอ้ครับครับครับอาจารย์ครับ แล้วก็ทั้งอาจารย์กบเพิ่นมาโอ้ว่าจะกินแกงเห็ดแต่งูว่าซั่น มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
อาจารย์ก้มหน่อยเล่นมึง
สิจัดหลักเข้าอีกจักเทื่อนึงเนาะ
มายาม
หามีเวลาเนาะ
เนาะ
มาพอเฮ็ดออกเพราะว่าโอ้ มาปอดทั้งอาจารย์เกียรติอีก อาจารย์เกียรติก็ว่าโอ้ยังไงน้องชายกินก็เลยไปเก็บเห็ด
โฟร์แมนเพิ่นน้อง
ก็เลยเฮ็ดดีๆอีก ว่าให้น้องชายกินโอ้คักๆอาจารย์คักโอ้ย หวานเนาะ
มาพี่น้องมา โอ้คักหลายคักหลายพี่น้องแกงเห็ดละโงกอยู่เที่ยงไฮ่เที่ยงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
พี่น้องโอ้ยตัวบ้านกินเดี๋ยวอยู่ดีไม่แห้ง
บ้านมีจุ่มมีเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดละโงกบ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลาย
แซ่บเกินเนาะ
ผู้แน่เพิ่นก็มักดอกจูม ทั้งพวกเขาเองนี่กินหมดทั้งสองบ้านนี่กินจูมก็กินมาแต่ว่ามันเฮ็ดเบื่อพี่น้อง
นั่นคืออาจารย์ว่าเลย
สอนั่นคือตันนี่จะตัดออกนี่เสียงหัวเพิ่น
บ่ บริข่าวแล้วก็ตัดต่อมาอีก
มันบ่เงียบ
ได้พี่น้องเด้อ คักหลายคักหลาย
เอาเบิ่งเบิ่ง
ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ ส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ย
บ่เท่านั้นแหล้ว
มันบ่ได้ออกทุกมื้อเนาะ ไปเก็บก็ใกล้แล้วขามบ้านไว้บ้างพี่น้องเอ้ยเมื่อ
ยำกุกกุกนี่เนาะ
แมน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 
โคกนั่นน่ะ บ่ว่าอยู่ก็อยู่รอน
ยำยุบยุบในปากไปแล้ว
ผู้บ่ฮู้เนี่ยก็บ่จักปลาสิไปบ่จักว่าปลาเฮ็ดออกโคกเฮ็ดออก
เดี๋ยวตัดสินใจไปก็เรื่อยเนาะ
กินสมมักสมปรารถนาเนาะ
โอ้คักคักคัก
ให้หัวหน้าเพิ่นอยู่เวียงเด้เพิ่นมายามบ้าน อาจารย์กรมหลวงและเมืองใต้เฮา จะได้กินสม
โอ้สมหวังปรารถนาเนาะ
เบาอีหลี ผมหนักผมบัดนึง โอ้เฮ็ดคักหลายว่ะ
โอ้คักคักคัก
มันนั่งโกะกับเมืองแม่คัก
โอ้แกงกะนัวเนาะ
โอ้คักคักคัก โอ้สมว่าแกงเห็ดละโงกเนาะ โอ้คักอีหลี คักคักคัก
สมกับหายากเนาะ
สมกับว่าหายาก ปีหนึ่งได้กินอยู่สองเทื่อ ใช่คักคัก
ขั้นมาให้มันสามเทื่อ
คะเนตพรก็หาง่ายแนวหนึงจูงหมูลำโดด
รุดเลย
เออ
โอ้ยังยากแล้วอาจารย์ไหน ยังยากอีกตรงนั้นอาจารย์เขาจะไปจูงงู โอ้บ่ง่ายเด้ออาจารย์เด้อ
นี่กาดมันพี่น้องกาดมันกาดเฮ็ดปวก
อาจารย์ว่า อาจารย์ว่าให้มันดูดดูดดูดเนาะมันแตกเนาะ
เออ
คักหลายคักหลายพี่น้องคักหลาย
โอ้เบิ่งเฮ็ดน้ำอาจารย์เบิ่งจะหน่อยเบิ่งโอ้
ค่าขนาดเบิดตัวนี้
พอแล้ว ยืนเนาะ
เอาน้ำมาใส่ตรงเนี้ย
โอ้ว่าตากระตาไปแล้วจานเนาะ
นี่เลยพี่น้อง เฮ็ดละโงกขาว
อืม
ยังเป็นอายอยู่
อืม
บ่แม่นว่าน้ำหมอกได้นี่
โอ
คักดี้เนาะ
อาย
คักหลายจานคักหลาย ส้มเธอเด้อจานเด้อ
เบิ้ลอีกสองมึงสองบวงมึงเบิ้ลก่อน
โอ้ยห่อนเลยลวกปาก
โอ้ยไตไปน้ำเสียน้ำเบ็ดบ่แล้ว
ตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
ไตไปน้ำเสียน้ำเบ็ด
เธอเด้อไงเด้อ เฮ็ดคักว่ะ
บ่เนาะ
ลวกปาก
พี่น้องที่คำว่าเบิ่งแล้วก็ ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็แซ่น้ำเฮา
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง3คนในเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ
แม่น
โอ้โอเคแล้ว
เอาขอขอบใจเนาะ
ขอขอบใจน้ำลายเด้อ
โอ้